สวัสดีครับ ร้านโจสร้อยกะลานะครับผม วันนี้วันที่สามนะครับ เดือนกันยาสองห้าหกห้านะครับ ก็วันนี้นะครับจะส่งงานลูกค้านะครับผมมารีวิวให้ดูนะครับ งานของทางร้านนะครับ เป็นงานร้อยมือทั้งหมดนะครับ นะครับ ไม่ใช่งานสำเร็จมาลูกค้าสามารถสั่งทำได้ตามแบบเลยนะครับ ห้อยพระกี่องค์ ด้านหลังห้อยตะกรุดหรืออะไรยังไงนะครับ ที่ร้าน นะครับ สามารถทำได้หมดเลยนะครับ ตามสั่งก็ ฝากร้านน้อยๆไว้ด้วยนะครับผม นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลิงก์สินค้านะครับ ผมจะทิ้งไว้ในใต้ คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวแวะมาดูมาชมกันได้นะครับ สินค้าราคาถูกครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ในยุคเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับ นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านโจสร้อยกะลาครับ
อยู่ได้ผู้หญิง ใครไปได้